เมื่อมีแก้วทองสองลุงนะมาร่วมพูด แต่สายตาลุงพิสูจน์ว่าเรานี้ลุงทองมีปัญหา จริงๆ แล้วเราสองคนพาตนมาสู่กุศลหางาน เราจากถิ่นฐานบ้านไกล เพราะความจนเราทนสู้ลุงทองนะจึงอยู่มิได้ เพราะความจนเราทนสู้ลุงทองจึงอยู่ไม่ได้ มาพบเหตุการณ์เลวร้าย ดินแดนนี้เราน่าจะอยู่กันไม่ไหว นี่ลุงทองครับ ก่อนอื่นนี่ผมเองก็ต้องกราบขอบพระคุณลุงทองมากๆ นะครับ ที่ลุงทองได้ให้เกียรติมานั่งเป็นเพื่อนพูดคุยกับผมเนี่ย แต่ลุงทองเองเนี่ยก็ได้ถามผมว่า ผมนี่ชื่ออะไร ผมก็บอกไปแล้วว่าผมนี่ชื่อเกรียงศักดิ์ ส่วนนี้น้องสาวของผมครับ เธอชื่อว่าแสงแข และลุงทองถามเราต่อไปว่าเรามาทำอะไร ผมก็ได้ตอบลุงทองไปแล้วว่าเรามาหางานทำ แต่ลุงทองถึงกับสะบัดหน้าทำไมเหรอครับลุงทอง ทำไมเหรอคะลุงทอง นี่แสดงว่าการที่ลุงทองสะบัดหน้านี่ลุงทองไม่เชื่อผมใช่ไหมครับ อะไรวะไม่เชื่อลั่นบ่นะ อะไรวะลุงทอง อะไรวะไม่ใช่ไม่เชื่อแต๊ๆ ว่าลั่นบ่นะ กันคนเข้าอะไรวะมาในตรงนี้ไม่ทิ้งกะทิ้ง กว่าป้านี่นี่ยังพันนี้ดีนะ แต่สูแต่งตัวพันนี้มา แต่ตั้งให้สวยโบใส่สูทโบใส่เกือกหนังแล้วเดินมาเข้าลุงทองไม่คุยเลย ทำไมล่ะครับลุงทอง คือพันนี้ล่ะ เรามันกลัวเสียแล้วนะ ลุงทองคิดว่าโบแต่งตัวพันนั้นไม่โบขายประกันกะโบขายยาไก่จอง ไอ้เย้ยไก่จองมึงว่า ว่าไม่โบขายประกันกะโบขายยาไก่จอง โอ้ มึงว่าโบนี้มาเป็นโบขายยาไอ้จอง เออ ฮะ ไหนพันพรือยาพันพรือ มึงแหลงโง่บองหลาเด่นน้อง มึงไม่เข้าใจเสียแล้ว ฮะ กว่าป้ายโบขายยากันเด่น จัดน่ากลัว ฮะ แต่เดินประกาศเลยพี่น้อง ใครต้องการยาโสม ยาโสมเห็ดท้องคลอง เห็ดหลินจือไส้เบลอ อ๋อ นั่นเหรอ กูนึกว่าเห็ดท้องคลอง ใครต้องการหายาโสมเห็ดหลินจือ โบกมือดักกวักมือเรียกกันได้ครับ ถึงทีนี้เที่ยวเดินขายเลยบองหลาเด่น ไปขายตามหมู่บ้านต่างๆ นี่ที่เช่นว่าเดินเข้ามาในอำเภอท่าเรือเราแต่ถามเลย พบคนแก่สักอายุสัก 50 60 ก็เดินโกเลย ว่าพรือมั่งเล่าพ่อลุง ของเติ้นแลหวันเหลือแลดินเลย ไอ้แก่เราตอบทันทีเลย ตอบว่าพรือไอ้ทอง ตอบว่าไม่ลูกเออ หว่างนี้ แม่มันจะโยนี่ไปโยบ้านลูกมันโด พันนี้ตาลุงซื้อยาผมงั้นนี่ลุงเออ แต่ว่า 3,500 โอ้ อีมาขายยาขวดหนึ่ง 3,500 อันเลยเด่น อีมาขายยาขวดหนึ่ง 3,500 แต่พันนี้ตาลุง ผมเอาก่อนสัก 1,500 ไอ้ 2,000 นู้ผมค่อยมาเอา แลเด้ไอ้บองหลาเออ ชาติคนแก่บ้านเราก็ชาตินักเลง พันพรือ ปล้ำนักหนากับหายาไก่จอง ทีนี้จักให้โบ๋ขายยา 1,500 โบ๋นู้เดินเป่าผิวหลบเดิน ไซทอง ไม่เดินเป่าผิวพรือ เอาน้ำเปล่าใส่ขวดมาขายได้ตั้ง 1,500 เลย มึงนึกแล แล้วไม่เป่าผิวพรือ กลัวเสียแล้วหลานบ่าวเออ กลัวเสียแล้ว ลุงทองไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ เพราะผมเองนี่ก็ไม่มีพิษมีภัยอะไรนะ ไม่ใช่พันพรือหลาน แต่ว่าวันนี้ลุงทองต้องการฉีดวัคซีนเพื่อเป็นการป้องกันเสียก่อน เพื่อเป็นการฆ่ามลพิษแบคทีเรียและเชื้อรา ปะ อย่าเอ็ดนายทองนะ โอ้ ไม่จริงเด่น คิดเลย ไม่ใช่ว่าลุงทองไม่ใช่อีพันนู้พันนี้ แต่ลุงทองกล่าวหาผมโกหกนะครับ ไม่ใช่หาว่าดวก แต่ลุงทองไม่เชื่อ ลุงทองไม่เชื่อเป็นแน่นอน พืชเพราะเข้ามาในตรงนี้ ตุ้ยทำงานไรล่ะหลานบ่าว เข้าในตรงนี้คนเรามันต้องมีเส้นต้องมีสาย อ๋อ ต้องมีเส้นสายครับลุงทอง ต้องมีเส้นสาย อันนี้ ต้องมีเส้นสาย แล้วประเภทไหนครับลุงทอง ถ้าให้สวยมึงมาแบบเส้นใหญ่มาเลย มาแบบเส้นใหญ่มาเลย ถ้าว่าไม่ได้เลยกลายมาเป็นหมีหุ่นแล้วนะ แต่ถ้าให้สวยมาแบบเส้นใหญ่ แต่ถ้าให้พิเศษมึงต้องมาแบบก๋วยจั๊บ อะไรนะครับลุงทอง ให้มาแบบก๋วยจั๊บ ทำไมครับลุงทอง คือมันใหญ่พิเศษแล้วเปล่า โอ้ ใหญ่พิเศษครับอันนี้ แล้วลุงทองนี่ประเภทไหนครับ ลุงทองนี่ประเภทเกาเหลาครับ ทำไมครับลุงทอง คือเล็งตามระเบียบมันครับ เห็นไงเถอะ เห็นไหม ปักบอกก็ไหม ระวัง เมียมาแล้ว ลองวิน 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 วินไหน หลวงวินหัวเข่า ก็ได้เมียครูด้วย ก็ได้เมียครู ก็ได้เมียครูด้วย เถียงพี่เบ้งนี่กูหาเถียงกัน จัดหนักหนา มึงบอกแล้วนะ โอ้ ไม่จริงนะ พี่หลวงกูหลาวเลย เก่งแล้ว นี่ถ้าไม่ได้แกไม่รู้อย่างไรแล้วนี่ หลวงวินนั้น แต่จัดหนักหนา ไอ้บองหลานี่ก็มาเต็งเปื้อนไม่หยุด โอ้ ไม่จริง ฮะ นี่เป็นเรื่องจริง คนชายกลัวเมียพี่น้องครับ รวยทุกคน ไม่มีออก ถ้าคนชายไหนแพ้เมียยังเบี้ยทุกคน เพราะอะไรครับ เพราะว่าทำงานมากี่บาทเมียเอาชาติครับ หมดแล้ว นี่แหละพี่น้องจำนะว่าคนชายไหนถ้าหน้าเมียแล้วไม่อ้อนเหลือเบี้ย พี่น้องมาแลผมกับหนังวินนะครับ นี่เหลือเบี้ยที่พี่วินเหลือไรไม่ไรสัก 3-4 แสนได้แล้วหลวง เราอย่าทำตัวให้หน้าเมียไอ้ทอง ยังเมียไรไม่ไร อย่าให้หน้ามัน โอ้ อย่าให้หน้าเมีย หน้าเมียเรามาทำไรได้ไหม แต่ถ้าแพ้เมียเนี่ย ในชีวิตเราปลอดภัยต่อทรัพย์สินและชีวิต โอ้ นั้น ลุงทองครับ ผมอยากจะถามลุงทองสักครั้งครับลุงทอง ว่าพรือหลานบ่าว อยากจะทราบว่าลุงทองนี่นามสกุลอะไรนะครับ อ๋อ นามสกุลลุงทองนี่นามสกุลใหญ่หลาน นามสกุลยิ่งใหญ่ นามสกุลอะไรนะครับ นามสกุลชินวัตรครับ อ๋อ ลุงทองนามสกุลชินวัตรหรือเนี่ยลุงทอง ไม่ใช่ชินวัตร ว่ามันชินวัดเด้ ไอ้ทองรู้ทั้งเพแลอยู่ในวัดนั้น ว่าไก่ขึ้นไก่ปลายลูก ปลายมังคุดไหน ถ้างัวพาเข้ามาแล้ว พาออกทางไหนปลอดภัย ไอ้ทองรู้ชัด รู้ทั้งเพ อันแต่แลแต่โมบายทองเขียนว่าวัดหัวเดิน วัดหัวเดิน ไอ้ทองก็เขียนออก ก็พาไปขุดออกแล้วก็เขียนว่าของทอง ของทอง ไอ้ผีเขา มึงว่าพันนี้ใช่ไหม มึงว่าพันนี้ใช่ไหม แล้วกูว่าพรือ กูอยากถามว่าแรกเบอร์เที่ยงมึงกินข้าวกับไร มึงกินข้าวกับไร กินข้าวแกงไก่ ทอดอะไร ทอดหน่อไม้ดอง แล้วแกงไตส้มอะ แกงไตปลา อ๋อ แกงไตปลาแหละ ถึงสารกินดีไหม กินดี สารไหนเลย อ๋อ สารนู้นแหละ กูต้องเท้ามาลีนู้นแหละ แล้วกินหรอยไหม กินหรอย แล้วมึงรู้ไหม บองหลา ทั้งปีทั้งปีอันเย็ดแม่มวัวของวัด ถ้ามึงยังรู้แล้วว่าของวัด ถ้ามึงอยากกินเลยก็มึงอยู่ให้แน่งๆ อ๋อ ครับ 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 เล่งของอะไรไม่ต้องกัน หัวขาวปรี๊ดแล้วยังอีจีบเด็กแล้วแน่ปีนี้ วัวกาปลีไหลจีบเด็กกันวันก่อนไม่รู้ได้โทรศัพท์ ไม่รู้ได้เกต ไม่รู้ได้เกตโทรศัพท์ เคยไอ้ทองก็พาไปนั่งแหลงหน้าเทคนิคครึ่งวัน ทำไมครับลุงบองหลา ไม่ตัวนี้พรือไอ้ทองก็เอาได้เกตโทรศัพท์เราไปนั่งแหลงหน้าโรงเรียนเทคนิค ก็เถ้าแก่แมคโครก็มั่ง ก็ไอ้นู่นไอ้นี่ก็มั่ง แล้วก็ปัญญาหลายสิ่ง ไอ้ทองนี่ ใจธรรมดาแล้วนี่ แล้วผมอยากจะทราบนะครับลุงทองว่าอาชีพของลุงทองนี่ทำอะไรนะครับ อาชีพของลุงทองนี่นะ แหลงใต้ได้ แหลงใต้ กันว่ารู้แล้วครับ ไม่จับอย่าได้ยืนตีนไปถีบกลาดปอเตี้ย คืออาชีพของลุงทองนี่ละ ลุงทองนี่เป็นศิลปิน อ๋อ ลุงทองเป็นศิลปินนะครับ อันนะครับ ลุงทองเป็นศิลปินครับ ประเภทไหนนะครับ ได้เพครับ หนังลุงโนรา ยี่เกป่า กันว่าลิเกตุงมันไม่ได้เท่ากูครับ ลิเกตุงนี่เต้นแต่คืนนั้น เรามันแก่ได้แล้วกันเลย เดี๋ยวนี้นี่กลองตาว่า ไอ้ปีดไม่มา กูไม่ใช่มาตีแล้วนี่ ไอ้ทองแหลงทิ้งโกรธตายแล้ว เราไม่รอดได้แล้วกันแล้วแต่ นี่หนังลุงโนราลุงทองเป็นเพครับ ถึงใครไม่รับลุงทองกะทีนี้ลุงทองก็ไปช่วยเขา โอ้ ลุงทองไปช่วยเขาเลยครับ อันนี้ลุงทองไปช่วย เหมือนว่างานไหนถ้าไม่หนังลุงไม่โนรา ลุงทองไปขับบทช่วยเขา โอ้ อย่างนั้นนี่ครับลุงทอง พันนั้นเลยครับ หลานบ่าวเชื่อไหมว่าลุงทองเคยทำสถิติขับเพลงบอกน้าเพลงบอกสร้อยมาแล้ว หนังหลายเจ้า เย็ดมันหนังแล้ว ทำสถิติขับน้าเพลงบอกสร้อย อ๋อ เด่นบองหลาไม่รู้ เป็นอย่างไรครับลุงทอง พันพรือทอง มึงลองแหลงกันที พันดีดิ พอดีงาน <coughs> ปีนั้นเขายังงานในวัด พอยังงานในวัดถึงทีนี้กูก็ไปขับเพลงบอกช่วยเขาเลย ไปขับกลอนช่วยเขานี่ พอไปขับกลอน ขับกลอนหลานมันนั่น ทีนี้อย่าลืมนะบองหลาว่ากูนั่งขับอยู่ปลาหน้าโลง แต่ปลาหลังโลง วงปอกแดงราว 20 ขับไปขับมา ขับไปขับมา ทีนี้รถตู้ขาวหัวแดงและเด่นน้องเข้ามา กูพอเห็นรถตู้ขาวหัวแดงถึงกูตัด กูก็รู้โดยทันทีว่าไม่ใช่โบ๋มาแทงกรอกแกรกแมน มึงทำพรือ กูก็เลยขับกลอนกันทันที ว่าพรือ ว่างานนี้พอได้ พอได้ หน้ารถนายนะเข้ามา ตั้งหมวดตั้งจ่า แล้วก็มากันสองรถ โบ้เราแต่หนังเล่นว่ายกขึ้นหลังกันที่ไอ้มัด กว่าป้านายมือกลกเล็กนายมือไฮโลรวมกันคน500คนพันกูนับแล้วได้แก่เบิ้ล แล้วนาเพลงบอกจ้อยเปลือไม่นาปลื้มเพลงบอกจ้อยก็รับมาทำปัญหากูได้แก่เบิ้ล โอ้ยต้องเขาเจ้าบดเจ้ากรอนโอ้เจ้าบดเจ้ากรอนแน่นอนนี่ก้อนมานี่มึงคิดเลยบอกเราเด่นกูจัดดิมันเกณฑ์เฉย ปัดเรือตั้มมาเต่าได้จัดเบี้ยเอามาเต่าได้เมียเอาจัดเด่น กูจัด มันเกณฑ์เฉย กุดกันเร็วว่าปลาน กูจัดมันเกณฑ์เฉยดิกบึกโรไม้บอกลาคนดีมานี่กูเหลือกับเมียแล้วนี่โอ้มึงเหลือกับเมียต้อง แต่ว่าเลยเด่นว่าคนนี้เหลือกับเมียกูเกี้ยนโคลนดาติดไว้ใจกว่า มึงปั่นเรือก็ว่าเกี้ยนโคลนดาติดไว้ใจกว่า โคลนดาเคยโคลนดาเมีย ว่าจัดเมียเรามันหน้าตั้งเจนนักเรงกูเกี้ยนโคลนดาทันที โอ้คือเมียมึงหน้าตั้งคือทำมาหากินเลยนายตรงน้ำไม่ใจหน้าตั้งมันนั้นคือห้าเบียแต่กูยกไว้ได้ กูก่อนนี้มานี่กูเกี้ยนโคลนดาไว้ทันที มึงว่าเปลือว่าเนี่ยปั่นเปลือโอ้กวังตาน้องปีโคลนที่โดรา ยกมือวันทาไว้บรรดาผู้ควัง ยิ่งอาใจใจกว่าหน้าตั้งหน้าตั้งหลัง แล้วบางยืนบ้านหนังให้ควังเติดเพลิดเพลิน ผมยกเรื่องภรรยาเข้ามาตั้นเซิน เอเมียเราแก่งเกินเรื่องห้าเงินห้าเบีย ตามใจสอนให้มันคนปบเอาเสีย ตัวเราไม่เบียแต่เมียใจบายใจ มันง่าได้จนพบจำใจกูยกไปตรงไหน กูสอนในรังไกเมียตามไปคนพบ ในเรือนในองและไม่ต้องพักยบ แล้วถ้าเมียกูพบจริงแล้วแลน้องไม่ได้ลบสักบาท กูสอนตายงังเหลามันตามเกี้ยงเอาชาติ มันตาดีงาขาดแล้วอุบาทไม่นา กูสอนตายเนียงนามเมียยังตามคนหา แต่ถ้าอาจากลังคาแล้วมึงอย่าไปสน แล้วเมียเอาหมดชาติตั้งตายตาตายมน ร่องรอยวันก่อนปาเลียดปาเลียด ปาเลียด ร่องรอยวันก่อนตรบปลอกวายตายได้ เลือดแต่ปลอกเปล่าทะเลที่หลงผิดทะเลไม่โดนเอาตังไปว่างใน กูตอนตาย พอวันต่อไปกูหยบใต้เนียงเกลือ 210 บาทเดียวชาติไม่เหลือ เกิดมาน่าเบื่อเวรกรรมจำเป็น กูใส่ในเปล่าล็อกจอกมันดุดหล่อจนเห็น กูจึงเอายางเส้น ยางเส้น ยางเส้นมาตั้งไว้ปลายดอ หล่อแต่หัวเดือเบี้ยไม่เหลือเลยน้อ ไอ้หล่อแต่หัวเดือเบี้ยไม่เหลือเลยน้อ ละกูนอนหัวค่ำมันมาคลำมาคลอ กูนอนหัวค่ำมันมาคลำมาคลอ มันรูดดอกเอาตังค์เหลือแต่ยางมัด กว่าป้ากูเยี่ยวออกเลือดอยู่ 2 อาทิตย์ พันพรือต้องว่ากูเอาเบี้ยหยบไปปลายไข่ อ่ะ เบลอเบลอไอ้ทองนี่ เห็นว่าได้เมียเด็ก ว่าได้เมียเด็กก็พรือ ไอ้ทองได้เมียเด็กก็เตรียมทำเพลงดัง ท้อเหลือเกิน เผชิญกับความปวดร้าว ทุกข์ไม่เบา กับเรื่องราวร้ายๆเข้ามา พอ เราในตอนเนี้ย ไอ้ทองเราก็ตื้อนู่นกันเลยกะตาปอแก ก้อยเราเด่นศิลปินดังแห่งบ้านลำโท พ่อแค่โฮ หวานเบาคำวังอกหัก ต่อไปวกวัก สาวสวยที่เขาไว้ว่า ลืมมองตัวเองว่าเรานั้นดำเหมือนกา เปรียบเทียมหงส์ฟ้า เลยหล่นลงมาปีกหัก ป่ะ ไอ้บองหลาเป็นทุกเพลงอ๋อ กู FC ไอ้หลวงบ่าว ศิลปินแห่งบ้านลำโถ จอม จอม เออ จอม ใครล่ะบองหลาจอม นางเอก MV ก็เลยจอม ไปอยู่พัทลุง หลวงบ่าว นี่จังหวะเร็วๆ นี้นี่หลวงบ่าวปีเมืองตรังนี่มึงรู้ไหม ต้องเขาอีทำซิงเกิลใหม่ พอหลวงบ่าวอีทำซิงเกิลใหม่แน่นอน เพลงอะไร เพลงนิราศรักน้องเมีย อันมาแหลงกับกูแล้ววันเย็น จัดไอ้บองหลา เออ เมียเราก็ 23 น้องเมียหนู 18 จังเหรอ แต่เขาเอาเงินตังเป มันเลยลิ้นแปนิ้วนี่ของ อย่าแหลงไอ้บองหลา หลวงบ่าวอีเกลียดเนาะ ไม่ได้เกลียดเลย น้องบ่าว พี่บ่าวกูนี่หลวงกัน ไปมาชวนโยเลย เออ แต่ละก้อยชวนโยเลยวะ นั่งแก่ไม่ได้ละก้อยชวน ไอ้อย่าแหลงเรื่องรายได้รายบองหลากว่าเปี้ยดิ นะ นี่แหลงเรื่องหลานบ่าวนี่ก่อนดีกว่าเรา นะ แหลงเรื่องหลานบ่าวนี่ก่อนดีกว่า นี่ถ้าแหลงว่าหลานบ่าวนี่ แต่เหมือนหลานบ่าวบอกลุงทองว่าหลานบ่าวอีมาหางานทำใช่ไหมหลาน ก็ใช่สิครับลุงทองครับ แล้วหลานบ่าวอีทำงานประเภทไหน ก็ทำทั้งนั้นเลยครับลุงทองครับ กรรมกรแบกหามผมทำทั้งหมดครับ อ๋อ หลานบ่าวทำทั้งเพ กรรมกรแบกหาม หลานบ่าวทำทั้งเพ ทำทั้งนั้นเลยครับลุงทอง แต่ว่าไม่ที่ว่าพันพรือหลานบ่าวนะ แต่ว่าถ้าให้ดีแล้วก็หลานบ่าวไปตรงอื่นนะ หลานบ่าวไปตรงอื่นแล้วนะ เพราะว่าในตรงนี้งานพันนั้นไม่มีหลานบ่าว แต่เรื่องสำคัญที่ผมอยากจะถามลุงทองครับ เรื่องไรหลานบ่าว ผมอยากจะถามลุงทอง ลุงทองทราบข่าวเรื่องที่เขาฆ่านายอำเภอไหมครับ อะไรวะ หลานบ่าวว่า อะไรวะ พรือก็ เขาฆ่านายอำเภอ ลุงทองทราบไหมครับ อันเฉยไอ้จอง อันเฉยวะ พันนี้หลานบ่าว พันนี้แหละหลานบ่าว โอ้ย ไอ้เกลอ ร้อยไอ้เกลอ ใครหลายต้องไอ้เกลอ คือพันนี้หลานบ่าวนั้นเร่งๆ เราวะ กูว่าจะมาปนแล้ว